พอดแคสต์เกษตรบ้านเรา EP 26 ตอน พืชไม่โกหกเรา ดินดีมีชัยไปกว่าครึ่ง สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเกษตรบ้านเรา ตอนใหม่ของซีรีส์พืชไม่โกหกเรา วันนี้ EP 26 แล้วนะครับ หัวข้อวันนี้คือ ดินดีมีชัยไปกว่าครึ่ง จะคุยกันเรื่องดินฟู ดินนุ่ม ดินมีชีวิตที่ปลูกอะไรก็งาม
สวัสดีค่ะทุกคน นุกกี้เองค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบบ้านๆ แต่ได้ความรู้เน้นๆ เรื่องอินทรีย์วัตถุที่ช่วยให้ดินดี ดินฟู ดินนุ่ม ดินไม่แน่น ไม่แข็ง ไม่ตาย ปลูกอะไรก็โตไว งามดี ไม่มีงอแง
ดินดีสำหรับเกษตรกรบ้านเราคือ ดินที่ฟู นุ่ม ระบายน้ำดี มีอินทรีย์วัตถุเยอะ มีจุลินทรีย์ มีไส้เดือน มีชีวิตอยู่ในนั้น ไม่ใช่ดินแน่นๆ แข็งๆ เหมือนปูน
ใช่เลยพี่นุก ดินดีมันเหมือนบ้านของรากพืช ถ้าบ้านดี รากก็เดินได้สะดวก หายใจได้ ไม่อึดอัด พืชก็โตไว ใบเขียว ดอกสวย ผลดก
อินทรีย์วัตถุคือของพวกเศษใบไม้ ฟางข้าว มูลสัตว์ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก พวกนี้แหละที่ช่วยให้ดินมีชีวิต มีอาหารให้จุลินทรีย์ มีโครงสร้างดินที่ดี
พูดง่ายๆ คือ ของพวกนี้มันช่วยให้ดินไม่แข็ง ไม่แน่น พอใส่ลงไป ดินมันจะร่วนซุย เหมือนขนมปังที่ฟูๆ ไม่ใช่ก้อนหินแข็งๆ
แถมยังช่วยเก็บน้ำ เก็บปุ๋ยไว้ให้พืชใช้ได้นาน ไม่ไหลทิ้งหมดตอนฝนตก
เริ่มง่ายๆเลยนะพี่น้อง เอาเศษพืช เศษฟาง ใบไม้แห้ง มูลวัวมูลไก่ มาหมักไว้ให้ย่อยก่อน แล้วค่อยเอาไปใส่ในแปลง
หรือถ้าไม่มีเวลาหมักก็ใส่แบบสดๆได้ แต่ต้องคลุมดินไว้ด้วยฟางหรือใบไม้ เพื่อให้มันค่อยๆย่อยในดิน ไม่ให้แดดเผาแรงเกินไป
ใครปลูกดาวเรือง ปลูกผัก ปลูกผลไม้ ลองทำดูนะคะ รับรองว่าดินจะเปลี่ยนจากแข็งๆ เป็นนุ่มๆ รากเดินดี พืชโตไว
ดินดีเท่ากับดินฟู ดินนุ่ม มีอินทรีย์วัตถุเยอะ อินทรีย์วัตถุเท่ากับ เศษพืช มูลสัตว์ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ผลลัพธ์คือ พืชโตไว งามดี ดอกดก ผลเยอะ
ใครที่ดินแน่น ดินแข็ง ลองเติมอินทรีย์วัตถุดูนะคะ ไม่ต้องซื้อแพงๆ ใช้ของในสวนก็ได้ ประหยัดได้ผลจริง
ก่อนจบวันนี้ฝากไว้หน่อยครับสำหรับพี่น้องที่ปลูกดาวเรือง หรือสนใจปลูกดาวเรือง
นุกดาวเรืองให้คำปรึกษาปัญหาดาวเรือง จำหน่ายเมล็ดและต้นกล้าดาวเรืองคุณภาพดี รับซื้อดาวเรืองจำนวนมาก รับลูกสวนทั่วประเทศ
ติดต่อได้เลยครับที่เบอร์ 0886693522 นุกเองครับ ยินดีให้คำปรึกษาและรับซื้อจริงจังครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามรายการเกษตรบ้านเรา แล้วเจอกัน EP หน้า
พืชไม่โกหกเรา ถ้าดินดี พืชก็บอกเราด้วยความงาม แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ